ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเสริมดวง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอให้ทุกท่านสมหวังดังคำทำนายทุกประการสาธุ 5 ราศีดวงสุดเฮง จะได้โชคลาภก้อนใหญ่ได้เงินแบบไม่คาดฝัน หมอไก่พาทินีได้เปิดดวงหลังดาวประชุม 5 ดวง ปรากฏการณ์พิเศษของดวงดาว ส่งผลทำให้ดวงเปลี่ยนแปลง มีบางราศีมีโอกาสได้โชคใหญ่ โดยมีทั้งหมดดังนี้ ราศีเมษมีโอกาสสมหวังเรื่องการเงิน หากหวังเรื่องเงินเงินทองทองจะมีโอกาสได้โชคได้ลาภ ถ้าทำบุญมาเยอะก็มีโอกาสได้ลาภเกินคาดหมาย ราศีพฤษภชีวิตดีขึ้นมีโอกาสได้ทั้งโชคทั้งการงานและการเงิน แต่ชีวิตจะวุ่นวายหน่อยเพราะต้องเดินทางและคนอื่นจะมาวุ่นวายกับชีวิตคุณมากหน่อย ราศีกรกฎ ดวงของคุณมีโอกาสได้เงินได้โชคเต็มๆ หลังจากดาวย้าย คุณมีโอกาสได้โชคทางการเงิน หากค้าขายก็จะได้เงินมากขึ้น หรือทำงานประจำก็จะได้รายได้พิเศษ ราศีมังกรเป็นราศีที่ดวงมีโอกาสได้โชคได้ลาภเงินแบบฟลุกๆ หรือเงินพิเศษจากงานบางอย่าง แถมมีโอกาสได้เริ่มต้นทำงานใหม่ๆ หรือโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่มีโอกาสเปรี้ยงป้างในอนาคตอันใกล้อีกด้วย ราศีสุดท้ายคือชาวราศีมีน เป็นอีกหนึ่งราศีที่มีโอกาสได้โชคลาภก้อนใหญ่ ดวงของคุณมีโอกาสได้เงินแบบไม่คาดฝัน ส่วนในเรื่องงานก็ดี เพราะจะมีคนมาคอยช่วยเหลือสนับสนุน คุณจะได้รับความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงาน หรือคนรอบข้างดีมากกว่าที่ผ่านมา ดวงดีดวงปังดวงเลิศเลิศจะกลับมาหาเราเสมอ อย่าลืมหมั่นทำบุญทำกุศลกันไว้นะคะ และอย่าลืมรักษาสุขภาพและพบกันใหม่ค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดคำทำนายดีๆ อย่าลืมกดติดตามช่องเลขเสริมดวงไว้ด้วยนะคะ ยิ่งตามยิ่งรู้ ยิ่งดูยิ่งดี